ไม่ใช่ปลูกทุเรียนตามยถากรรม เราต้องปลูกทุเรียนอย่างมีกลยุทธ์ สวัสดีนะครับ หมอตี๋นะครับ วันนี้ไม่ได้มาคุยเรื่องทำฟันนะฮะ วันนี้มาคุยเรื่องเกี่ยวกับทุเรียนเมืองจันทร์ทุเรียนของประเทศไทยว่าเราจะบริหารจัดการอุตสาหกรรมทุเรียนยังไงนะครับ เพราะรายได้ต่อปีเนี่ยไม่ต่ำนะครับ ไม่น้อยนะครับ เป็นแสนล้านนะฮะ ปีนี้นะครับน่าจะถึง200,000 ล้าน ประเด็นมันก็คือประเทศเราปลูกทุเรียนได้ ต่างประเทศก็ปลูกได้ เวียดนาม ลาว ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย หรือแม้แต่จีนเองที่เป็นผู้ซื้ออันดับหนึ่งของเรานะครับ เป็นผู้ซื้อทุเรียน 95% เกิดวันดีคืนดีทุเรียนมันล้นตลาดขึ้นมา ชาวสวนจะทำยังไง ผมว่าผมมีงานดีๆมาแนะนำให้ชาวสวนทุเรียนทั้งประเทศเลยนะฮะ มาสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง ไม่ใช่ปลูกทุเรียนตามยถากรรม เราต้องปลูกทุเรียนอย่างมีกลยุทธ์ว่าในวันนี้ปีนี้เราจะปลูกทุเรียนให้ได้ราคาเท่าไหร่ ปีหน้าเราจะสู้กับเวียดนามยังไง ซึ่งเขาได้พิธีสารส่งสามารถนำทุเรียนเข้าไปขายที่จีนได้แล้ว งานที่ผมจะมาแนะนำก็เรียกว่า FIF2024 เป็น Fruit Innovation Fair จัดที่เซ็นทรัลจันทบุรี ในวันที่ 2 ถึง 4 กุมภาพันธ์ 2567 ในงานก็จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิชาการต่างๆ เรื่องการบริหารจัดการน้ำ เรื่องสวนที่ประสบความสำเร็จเขาทำกันยังไงที่ให้ได้ผลผลิตที่ดี แล้วก็มีการจับคู่เจรจาธุรกิจลงพบชาวสวน หรือแม้แต่ชาวสวนพบกับผู้ค้าปุ๋ย ผู้ค้ายาฆ่าแมลง ยาสร้างแร่ธาตุอาหารในดินพวกนี้นะคือแม้แต่เครื่องจักรใหญ่ เครื่องจักรกล รถไถ รถคูโบต้าต่างๆ นานา อาจจะมีโดรนก็ได้ โดรนที่บินพ่นยานะครับ เรามาเติมอาหารสมอง สร้างภูมิคุ้มกันให้กับชาวสวน ให้กับเกษตรกรของเรา อย่าปล่อยให้ทุเรียนมันโตไปตามยถากรรม แต่เราควรกำหนดทิศทางการโตของทุเรียนอย่างมีกลยุทธ์ อย่างมีแบบแผนแล้วทุเรียนประเทศไทยจะยั่งยืนนะครับ สวัสดีครับ